มีเสียงเรียกร้องนะคะว่าวันนี้เนี่ยกรณีที่เด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดตัวเลขโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องมีการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง วันก่อนนะคะท่านผู้การแต้ม มีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะว่าจริงๆแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มองประเด็นนี้อยู่และจะนำเรื่องเหล่านี้ไปหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีสถิติตัวเลขของการกระทำความผิดของคนเป็นเด็กและเยาวชนมากขึ้นนะคะเราจะมาคุยกันกับนักกฎหมายเพื่อที่จะเอามุมมองว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องแก้ไขวันนี้ต้อนรับเช่นเคยค่ะอาจารย์อุ๋ยประพฤติฉัตรประภาชัยสวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เปิดที่ผู้การแต้มก่อนเลยค่ะเป็นอดีตนายตำรวจสอบสวนสืบสวนมาตั้งนานเห็นว่ากฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะต้องแก้ไข
คือจริงๆแล้วมีคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ในการจะแก้กฎหมายแต่ผมพูดจะพูดหลักการแล้วกันเราต้องมาดูว่าขณะนี้เนี่ยคดีความต่างๆเนี่ย เกิดจากเด็กและเยาวชนมากมาย
อืมค่ะ
เป็นสถิติที่น่ากลัวมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นักค้ายาเสพติดก็ใช้เด็กและเยาวชนเนี่ยไปส่งยาจำหน่ายยาเพราะเขามองว่าตำรวจเนี่ยไม่อยากจะดำเนินคดีกับเด็ก
อืม ค่ะ คดีกับเด็กค่ะ
และเยาวชน
ค่ะ
แล้วก็มีเด็กและเยาวชนนะฮะตามสถานที่ศึกษาต่างๆก็ยิงกันฆ่ากัน
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยมีช่องของกฎหมายอันนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แม้แต่กรณีของเด็กสิบสี่ที่กราดยิงที่พารากอน
ค่ะ
ดังนั้นสังคมเลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าถึงเวลาหรือยัง
อืม
ที่จะการแก้กฎหมาย
ค่ะ
ให้ลงโทษกับเด็กและเยาวชนที่ก่อเหตุ
ค่ะ
บางคนเห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยดังนั้นเราต้องมาพูดก่อนก่อนว่าขณะนี้เนี่ย กฎหมายเนี่ยเขาบัญญัติไว้ว่า เด็กส่วนไหนบ้างที่กระทำความผิดแล้วไม่ต้องรับโทษเลย
อืม อืม
เด็กช่วงไหนบ้างที่กระทำความผิดถือว่าเป็นผิดแต่ไม่รับโทษ
อาค่ะ
เด็กส่วนไหนบ้าง กระทำความผิดต้องรับโทษแต่อยู่ในเกณฑ์ของโทษที่อาจจะน้อยลง
ค่ะ
นั้นเวลาเราจะแก้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยเราก็ต้องไปดูอนุสัญญาว่าเรื่องเด็กของสหประชาชาติหรือที่ทั่วโลกเขาบอกว่าทุกประเทศต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ยึด
คิดหรือยึด
อืมอืม
หลักของ เด็กเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ค่ะ
เราละแล้วก็ให้ทุกประเทศเนี่ยไปออกกฎหมายประเทศไทยก็ออกกฎหมายแต่นี่ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนออกกฎหมายเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าเด็กของเราเนี่ยมันเป็นเด็กตัวเล็ก
อืมค่ะ
อ่า อายุเท่านี้อาจจะไม่มีแนวความคิดกระทำความผิดคือพวกเราไปเห็นมุมนี้แต่จริงๆไม่ใช่แล้วเด็กสมัยเนี้ยมันทันโซเชียลมีความรู้ความฉลาดสามารถจะซึมซับเอาสิ่งไม่ดีเนี่ย
ไปมอง ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มาทำเยอะมากทั้งๆที่เป็นอายุน้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญมีพฤติกรรมของคดีเนี่ย
อืม
ซึ่งทารุณโหดร้าย
อืม
และรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
นั้นมันถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้อง
อา
มาพิจารณาเรื่องนี้นั้นกรณีเด็กสิบสี่เนี่ยกฎหมายบอกเลยว่าถ้าเด็กกระทำความผิดตั้งอายุสิบสองแต่ไม่เกินสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
มีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ
อืม ใช้เกณฑ์อายุเป็นหลัก
ใช่เกมไม่หลักแต่นี้คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์เราทำไมไม่แก้เอาพฤติกรรมของคดีให้ศาลใช้ดุลพินิจอันนี้ศาลไม่ใช้ดุลพินิจเลยนะ
ค่ะ อืม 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 ดูอายุอย่างเดียว
อาดูอายุอย่างเดียวและก็อาจจะมีข้อกำหนดว่าให้ทำหนึ่งสองสาม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีบทลงโทษเลยนั้นเรามาแก้กฎหมายได้ไหมว่าถ้าเด็กช่วงนี้กระทำความผิดที่มีพฤติกรรมโหดร้ายหรือที่มันกระเทือนใจต่อสังคมอะไรก็แล้วแต่ให้ไปรับโทษ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ในอีกสเต็ปหนึ่งแต่ต้องไม่เกิน
อืม
ความผิดที่อนุสัญญา
เอ่อเด็ก
เรียกว่าเรื่องเด็กเนี่ยกำหนดไว้
ว่าไว้ค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ผมว่ามันก็จะเป็น สิ่งที่จะป้องกันการก่อเหตุได้มากขึ้นเพราะผมมองว่าการก่อเหตุเนี่ยถ้าก่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราสามารถจับกุมได้แต่ความเสียหายมันจะไม่กลับมา
อืม การเกิดเหตุค่ะ ค่ะ อืม
นั้นสิ่งที่เราจะเยียวยาไม่ให้เกิดความเสียหายกลับมาเราต้องป้องกัน
อืม อืม ค่ะ
ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุเนี่ยเป็นหลักอันนี้สำคัญที่สุดตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแก้กฎหมาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้อำนาจศาลในการใช้ดุลพินิจในการลงโทษผู้กระทำความผิด
อืม ค่ะ
ที่มีพฤติกรรมผมเคยเล่า
ค่ะ
ให้พี่ปูฟังแล้วผมเคยทำคดีเด็กสี่คนขี่จักรยานไปไปตอนมืดๆคอยเด็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้หญิงถีบรถจักรยานหรือขี่จักรยานยนต์มาก็ไปปล้นจี้ไปข่มขืนทำตั้งหลายสิบรายพอจับแล้วพรุ่งนี้ก็ปล่อยเพราะว่าประกันตัวถือว่าเป็นเด็ก
ค่ะ ค่ะ อายุ อืมอืมค่ะ
อย่างเงี้ยมันถึงเวลาหรือยังล่ะที่เราจะต้องแก้ไขหรือแก้กฎหมายอันนี้ไม่ใช่แก้กฎหมายเพราะความสะใจนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่แก้กฎหมายเพื่อให้บ้านเมืองมันอยู่กับร่องกับรอย
อืม
และเพื่อไม่เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก
ค่ะ ถ้าให้ฟันธงตอนนี้เลยคิดว่าต้องแก้
ต้องแก้ผมว่า
ต้องแก้
ต้องแก้
ค่ะ ก็ในมุมของเมื่อสักครู่ผู้การแต้มพูดถึงประเด็นเรื่องของอนุสัญญาเด็ก อนุสัญญาสนธิสัญญาเด็กนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่ต้องปฏิบัติตาม แต่ว่าในทุกๆประเทศทั่วโลกก็ต้องทำเหมือนกัน เพราะในยุโรปหรือว่าในประเทศอื่นๆในเอเชียก็ต้องปฏิบัติตามอนุสัญญานี้ ทีนี้ในฐานะที่อาจารย์อุ๋ยเนี่ยมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศ อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ากรณีศึกษาในต่างประเทศเนี่ยเขามีวิธีการบริหารจัดการในกรณีที่เด็กกระทำความผิดอย่างไรบ้าง และมุมไหนที่น่าจะเอามาเป็นบทเรียนให้กับสังคมไทย
ครับ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นเลยก็ผมก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าคดีเนี้ยเป็นคดีแรกในประเทศไทยนั่นคดีแรกๆหรือคดีแรกเลยเนี่ยอาจจะต้องถามผู้การแต้มที่มีสามปัจจัยที่มันอ่อนไหวเนี่ยประกอบกันก็คือปัจจัยแรกก็คือเป็นคดีอุกฉกรรจ์
อืมค่ะ อะไรบ้างคะ อืม
เกิดขึ้นกลางเมืองแล้วก็เป็นคดีที่ไม่เลือกฆาตกรรมที่ไม่เลือกเป้าหมายอันนี้ข้อแรก
อืมจากการกราดยิงค่ะ
ใช่ ข้อที่สองก็คือเป็นคดีที่เกิดขึ้นโดยเยาวชน
อืมค่ะ
ข้อที่สามเป็นตอนนี้ก็มีข้อมูลมาว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วยก็คือมันเป็นสามปัจจัยที่มันประกอบกันทำให้การใช้กฎหมายเนี่ยต้องมีความระมัดระวังรอบคอบและซับซ้อนมากขึ้น
อืม อืม ค่ะค่ะ
นะครับก็ต้องแล้วก็เป็นกรณีศึกษาจะเป็นกรณีศึกษาไปอีกนานเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
มาถึงกรณีต่างประเทศขอยกตัวอย่างที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อน
ค่ะ เขาทำไงบ้างคะค่ะ
ครับสหรัฐอเมริกานะครับกำหนดว่าบุคคลที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะฮะเด็กก็คือถือว่าเป็นเด็กนะครับส่วนอายุต่ำกว่า เจ็ด ปีไม่ต้องรับโทษซึ่งก็จะแตกต่างกันไปแต่ในแต่ละรัฐนะฮะตัวเลขนะแต่มันก็จะเรียกว่าประมาณนี้แหละ
อืมฮึ ค่ะ
นะครับอย่างไรก็ตามนะครับรัฐทุกรัฐเนี่ยมีกฎหมายที่ให้อำนาจในการตัดสินคดีเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดร้ายแรงโดยไม่คำนึงถึงอายุ ก็คือว่า
แสดงว่าให้ให้ดุลพินิจของศาล
อ๋อ
ใช่ครับก็คือว่า
ดูอืม
ถ้าเป็นคดีที่ศาลมองว่าเป็นคดีร้ายแรงซึ่งไม่อาจอ้างความเป็นเยาวชนมาเป็นเกราะป้องกันตัว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
หรือว่า เป็นข้อแก้ตัวได้เนี่ยศาลก็จะเรียกว่าลงเทียบเท่าผู้ใหญ่เลยซึ่ง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีฆ่าคนตายหรือคดีเกี่ยวกับเพศเนี่ย
ค่ะ
ศาลสามารถลงโทษจำคุกตลอดชีวิตและประหารชีวิตได้เลยนี่ขนาดอเมริกานะที่ประเทศเรามอง <laughs> เรามองเป็นต้นแบบอ่ะครับ
อืม ซึ่งมีเสรีภาพสูงเรียกร้องสิทธิ์ค่ะ ค่ะ
และตั้งแต่ปี หนึ่งพัน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มที่จะหวนกลับไปใช้วิธีการดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดร้ายแรงเช่นเดียวกับผู้ใหญ่
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ขึ้นมาเพราะว่าคดีที่เด็กและเยาวชนทำผิดเนี่ยมันมีความร้ายแรง
โอ้ หนึ่งเก้าหกเจ็ดนี่ก็โอ้มากกว่าอายุดิฉันอีกนะคะค่ะ
ก็นานแล้ว <laughs> ครับ
เนี่ยนั่นแนวความคิดที่อาจารย์พูด
ครับ
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นแนวความคิดเดียวกับท่านที่ผบ.ตร.ต้องพูด
อืมค่ะ
ต้องมีการแก้ไข
นอกจากนี้ของอายกตัวอย่างของทางฝรั่งเศสบ้าง อายุเกิน สิบแปด ปีนะถือว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าศาลมีอำนาจลงโทษจำคุกบุคคลที่กระทำความผิดอาญาที่อายุตั้งแต่
ค่ะ
สิบสามถึงสิบหก ปีได้โดยลงโทษได้เพียงกึ่งหนึ่งของโทษที่จะลงสำหรับผู้ใหญ่สรุปก็คือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สิบสามถึงสิบหก เนี่ยติดคุกได้ติดคุกเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ได้
ค่ะ
ถ้าหากศาลมองว่าการกระทำนั้นเนี่ยเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่ไม่ควร
อะไรเลย
อืม
จะอ้างความเป็นเยาวชนมาเป็นเกราะป้องกัน
อาค่ะ
แต่
ค่ะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งแต่ลงโทษครึ่งหนึ่ง
ครับลงโทษได้เพียงกึ่งหนึ่งครับ
ครึ่ง
อาค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เกาหลีใต้นะเกาหลีใต้
เกาหลีใต้ค่ะ
จากสถิติที่ผ่านมานะครับเด็กอายุ สิบถึงสิบสาม นะก่ออาชญากรรมเพิ่มขึ้นเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะ
สิบถึงสิบสาม
ใช่ใช่ครับใช่
เด็กมากค่ะ
โดยเฉพาะอายุ สิบสาม ปีเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งล่าสุดรัฐบาลก็ได้ประกาศปรับลดอายุขั้นต่ำจาก
ค่ะ
ในการรับผิดทางอาญานะฮะ
ค่ะ
จาก สิบสี่ ปีเหลือ สิบสาม ปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
นะครับรัฐบาลประกาศเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สรุปว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะในยุโรปหรือในเอเชียเองเนี่ยทิศทางในแง่ของกฎหมายเกี่ยวกับการเอาผิดเด็กและเยาวชนกรณีกระทำความผิดเนี่ยก็มีความพยายามที่จะ
ทำความผิดเน้นว่ากระทำความผิดร้ายแรง
ร้ายแรงนะคะ ก็คือเอ่อไม่ได้มองประเด็นเรื่องของอายุแต่เพียงอย่างเดียว
ใช่
คือผมว่าศาลเขามองเพื่อให้
ค่ะ
ศาลนี่ใช้ดุลพินิจ
อืมค่ะ
เพราะในการที่ลงโทษเด็กและเยาวชนที่ก่อเหตุร้ายแรงเนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อืม
เป็นตัวอย่างสังคมไม่ดีและจะเป็นเหมือนกับลัทธิเอาแบบ
อืมค่ะ
เอาอย่างตอนนี้
ค่ะ
ศาลเลยต้องใช้ดุลพินิจตัวนี้
อาค่ะ
แต่ของเราเนี่ยปรากฏ ไม่ให้อำนาจใช้ศาลดุลพินิจเลย ระหว่าง สิบสองถึงสิบห้าเนี่ย
ดูอายุอย่างเดียว
ใช้ดูอายุอย่างเดียว
ค่ะ
เบอร์บอกอ้างว่ามีความผิดแต่ไม่
อืม
ไม่ไม่ลงโทษใช่ไหมฮะ
อายุอา ๆ ๆค่ะ เพราะอายุค่ะ
ดังนั้นโดยใช้ข้อกำหนดอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นตัวนี้เองเนี่ยมันทำให้เสียงเรียกร้องวิ
ค่ะ
ให้ทำการแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยก็อยากจะมองว่าบางคนก็อยากจะให้ ผู้ปกครองนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบด้วย
ร่วมกับผู้กระทำผิด
กับผู้กระทำความผิดจริงๆแล้วมันมีกฎหมายอยู่
อืม ค่ะ
ที่สำหรับผู้ปกครองที่จะต้องรับผิดชอบหรือรับโทษและรับการกระทำของ ลูกหลานของตัวเองแต่ปรากฏว่ามันก็มีข้อที่ยกเว้นว่าถ้าเกิดเราพิสูจน์ได้ว่าเขาก็สั่งสอนมาดีทำอะไรดีเขาก็ไม่รับโทษดังนั้น
ค่ะ อืม อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นช่องว่างว่า
อืมค่ะ
เอาจะเอาจุดไหนล่ะที่ว่า
อืม
ขาดความรับผิดชอบหรือรับผิดชอบ
อืมค่ะ
เนี่ยมันก็เลยทำเป็น
น่าสนใจ ค่ะ
ทำให้เกิด คลางแคงใจอยู่เรื่อยดังนั้น
ค่ะ
ถ้าแก้กฎหมายต้องแก้ให้หมด ทั้งผู้ปกครองจะต้องรับผิดชอบ
ร่วมรับผิด
กับผู้กระทำความผิดดังนั้นผมอยากอาจารย์อุ๋ยว่าถามว่าอาจารย์อุ๋ยต่างประเทศเขามีไหมอย่างผู้ปกครองจะต้องรับผิดรับโทษ
ค่ะ อืม
เหมือนกับประเทศไทยแบบนี้
ค่ะ
หรืออยากจะให้ทำแบบนี้ต่างประเทศมีไหมครับ
ค่ะ
อ่าส่วนใหญ่นะครับอย่างอ่านยกตัวของในประเทศไทยก่อนถามว่าผู้ปกครองต้องรับผิดไหมต้องรับผิดอยู่แล้วในทางแพ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือ
ในทางแพ่งอืม
ในทางแพ่งก็คือต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายหรือผู้เสียชีวิตนะครับในต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน
อา อาโอเค ค่ะ ค่ะ อืม
นะแล้วก็นอกจากนี้ของไทยก็ ยังมีข้อหาที่ ปล่อยปละละเลยไม่ดูแลเด็กก็เป็นโทษทางอาญาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่หนัก
ก็อย่างที่ผู้การแต้มบอก
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
อา ค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดกรณีที่ยังมีการกระทำความผิดต่อเนื่อง
อย่างนั้นเราก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ใครก็ตามถูก เด็กและเยาวชนก่อเหตุดังนั้นเราก็สามารถจะเลี้ยงเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับผู้ปกครองได้
ค่ะ ค่ะมันก็จริงๆก็โทษมันก็มีอยู่แล้วทั้งแพ่งและอาญาถูกต้องไหมคะทีนี้เมื่อสักครู่นะคะอาจารย์อุ๋ยพูดถึงกรณีของประเทศเกาหลีนะคะจริงๆก็หลายๆท่านถ้ามีโอกาสติดตามชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งทาง
ครับ
Netflix นะคะนั่นก็คือเรื่องของ Juvenile Justice นะคะเรื่องนี้น่าจะเป็นกรณีศึกษาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ภาษาไทยใช้ชื่อว่าหญิงเหล็กศาลเยาวชนมันเป็นมุมมองของผู้พิพากษาซึ่งมองว่าการที่เด็กกระทำความผิด ก็ควรจะต้องได้รับการลงโทษ แล้วสังคมผู้ปกครองก็ต้องมามีส่วนนั่นหมายความว่าแสดงว่าการเติบโตของตัวเลขของเด็กที่กระทำผิดในประเทศเกาหลีเนี่ยมันมากขึ้นจนกระทั่งมีการเอาไปนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เลยนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจแสดงว่าวันนี้ค่ะถ้าถามทั้งผู้การแต้มและอาจารย์อุ๋ยสรุปว่า ประเทศไทยน่าจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษเด็กและเยาวชน
ผมว่าต้องแก้ไข ต้องแก้ไขแต่ว่าจะแก้ไขอย่างไรนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมา มาประชุมร่วมกันหารือร่วมกัน
ค่ะ
ทุกฝ่ายนะครับเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเด็กและเยาวชนส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ในการก่อเหตุเขาก็อาจจะ ไม่ตั้งใจ
ค่ะ
หรือ ไม่มีภาวะอะไรที่จะต้อง
อืม
การแสดงออกขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าเกิดเราไปขีด ไปทำอะไรที่ทำให้เกิด จะมีผลกระทบต่อเด็กเยาวชนคนหลังคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องมาเป็นตัวอย่างมาพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะไม่หยิบยกคดีของ กาดยิงสิบสี่เป็นตัวหลักเราต้องเอา
อ่าค่ะ ภาพรวม
ความภาพรวมและเอาความรู้ทุกคนเนี่ยมาพูดมาวิเคราะห์กัน
อืมค่ะ
แต่กระทำอะไรก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายหรืออนุสัญญาว่าด้วยเด็กของสหประชาชาติเพราะ
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่เป็นสมาชิกอยู่
ค่ะ
ก็ต้องแต่ผมคิดว่าต้องทำ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามทั้งสองท่าน เด็กทำผิดกฎหมายต้องคุ้มครองใคร อยากฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ขออนุญาตนะครับอย่างผมเห็นด้วยกับที่ท่านผู้การแต้มว่าเมื่อสักครู่นะครับก็คือว่าต้องมีการ
ค่ะ
แก้ไขกฎหมายแน่นอนแต่ว่าเป็นการแก้ด้วยหลักการและเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึกเฉพาะกับคดีนี้อย่างเดียวนะต้องมองอย่างรอบด้าน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนประเด็นที่ว่า ในเรื่องของอนุสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยไปลงนามไว้เนี่ยผมมองว่าต่อไปเนี่ยในระดับโลกเนี่ยต้องมีใครต้องมีหลายๆประเทศเนี่ยต้องเลสประเด็นนี้ขึ้นมาแน่นอน
อืม อืม หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดกันอีกค่ะ
ใช่และเราก็จะมีพวกอีกเยอะ
อ๋อค่ะ
ครับที่เห็นด้วยกับเราว่าต้องเอ้ยต้องมี
และผม
ค่ะ
การแก้ครับ
ผมว่าคดีนี้จะเป็นจะมีเขาจะหยิบเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เป็นเป็นวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงที่ประเทศจีนมากและประเทศจีนก็ถือว่ามีอิทธิพล
ค่ะ เป็นกรณีตัวอย่างค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับทางความคิดอยู่แล้วดังนั้นผมว่าคิดว่า
ค่ะ
ปัญหาเนี่ยจะต้องมีการพูดถึงแน่นอน
ค่ะ
และก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างในประเทศเราก็ต้องเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ผมเนี่ยอยากจะพูดพี่ปูนิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ เวลาเราเวลาเกิดเหตุเนี่ยพวกเราเนี่ย
อืม
ไปมองการก่อคดีเป็นหลัก เราไม่เคยมองถึงสภาพปัญหาสังคม
อืม อืม
ของผู้กระทำความผิดเลย
น่าสนใจค่ะ
ผมเคยไปบรรยายหลายที่ผมบอกเลยว่า
ค่ะ
เวลาเด็กเยาวชนกระทำความผิดเนี่ยให้ดูที่ต้นตอของปัญหา
ค่ะ
ปัญหาแรกที่เด็กจะกระทำความผิดอันแรกเลยก็คือมาจากครอบครัว
ต้นตอ
อ่า
อืม
หน้าที่ของคนจะดูเด็กและเยาวชนนั้นคือครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
พอออกจากครอบครัวมาแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของโรงเรียนละ
อืม ค่ะ
ที่จะต้องคอยสอดส่องดูแล ดูการกระทำของเด็ก
อืม ค่ะ
กลุ่มทุกกลุ่มเหมือนท่านอาจารย์
อา สุริยเดล
สุริยเดลพูดนะครับและจากโรงเรียนแล้วต้องเป็นสังคมสังคมมีใครบ้างครับเด็กเขาจะคบใครล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพื่อน
อ่าเพื่อนก็ต้องไปดูว่าเด็กเนี่ยเวลาเขาไปอยู่หรืออยู่ข้างนอกเนี่ยเขาคบใครใครล่ะจะต้องเป็นคนเอาใจใส่ดูแลเรื่องอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับนั้นสังคมแล้วก็ไปดูด้วยสังคมเห็นไหม เด็ก เดี๋ยวนี้เขาติด โซเชียล
อาใช่ค่ะ
เห็นไหมติดเขาก็เสพไง
ค่ะ
เสพเอาสิ่งไม่ดีหรือสิ่งดีอะไรต่างๆมาอยู่ในตัวเขา
ค่ะ ค่ะ
และถึงภาวะหนึ่งซึ่งเขามีการเก็บกดหรือ ที่เขาอาจจะ
อืม
คิดมากเนี่ยเขาเลยเอาพฤติกรรมที่เขาพบเห็นในโซเชียลที่เขาเสพหรือเขาไปได้อิทธิพลจากเพื่อนมาเนี่ย
อืม อืม
แล้วมาเกิดการก่อเหตุดังนั้น
ค่ะ
ผมเลยอยากจะบอกบอกว่าให้ไปดู
อืม
เบื้องหลังหรือข้างหลังของเด็กด้วยไม่ใช่ไปดูตอนเด็ก
ค่ะ ก่อเหตุ
ยิงก่อเหตุ
อืม
แล้วมาวิพากษ์วิจารณ์กันหรือมาอาจจะมาทำอะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
งั้นให้ไปดูย้อนหลังเขาเลยจึงบอกเลยไงคนที่อยู่ข้างหลังก็ต้องรับโทษไง
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
เนี่ยเป็นที่มาตัวนี้
ค่ะ ก็เป็นความรับผิดชอบโดยรวมนะคะ เริ่มต้นจากครอบครัวสังคมโรงเรียน แต่ว่าก็จริงๆก็มีข้อโต้แย้งค่ะท่านผู้การแต้ม สังคมก็มักจะไปโทษโรงเรียน แต่ว่าก็มีข้อโต้แย้งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กใช้ชีวิตที่โรงเรียนเนี่ย แค่แปดชั่วโมงในหนึ่งวัน แต่เวลาส่วนที่เหลือส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัว
คือเราไม่พูดว่าเขาไปรับ ความเสียหายมาจากโรงเรียนโรงเรียนเนี่ยทุกโรงเรียนมีเถนจิตคืออยากจะสั่งสอนให้เด็ก
ค่ะ ค่ะ
มีความรู้มีการศึกษามีระเบียบวินัย ทุกโรงเรียนมีจิตอยู่อย่างนี้แล้ว
ค่ะ
แต่เพียงแต่ที่พูดเนี่ยคือความเอาใจใส่
อืม ค่ะ
เอาใจใส่เพราะเด็กเนี่ยเราตอนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมจากเด็กจะเป็นสาวเป็นหนุ่มหรืออะไรต่างๆเนี่ยพฤติกรรมเขาจะมีการแสดงออกที่อยากจะเป็นฮีโร่
ค่ะ อืม
อยากจะให้สังคมยอมรับอยากจะให้เพื่อนยอมรับไอ้ตรงนี้เองเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เขาแสดงบทบาทหรือ
ค่ะ อืม
สร้างวีรกรรมหรือกระทำความผิดได้
อืม ค่ะ
นั้นหน้าที่ของอาจารย์ไม่ใช่ว่า ไม่ดีหรือโรงเรียนไม่ดีแต่หน้าที่คือสอดส่องดูแลให้ความรู้ใช่ไหมครับเรายังเห็นว่าบางโรงเรียนทำไมไม่ตีกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเอาผลงาน
อืม
แต่โรงเรียนมาแข่งกัน
อืม ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยก็เห็นไหมแสดงว่าโรงเรียนเอาใจใส่แต่บางเรียนตีกันเป็นอมตะเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ครูบาอาจารย์เนี่ยเคยมาพูดกันไหมว่าเราจะทำยังไงอ่ะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม อืม ค่ะ <chuckles> อืมอืม ค่ะ ค่ะ
นั้นเถรจิตของโรงเรียนเนี่ยผมคิดอย่างพี่ปู
ค่ะ
ไม่มีใครคิดไม่ดีต่อเด็กหรอกแต่เพียงจะเอาใจใส่หรือเปล่าเท่านั้น
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วอาจารย์อุ๋ยอะคะ มองยังไงคะกับประเด็นนี้
ผมขอมองในเรื่องการใช้กฎหมายแล้วกัน
ค่ะ
คือกฎหมายเนี่ยมีเจตนารมณ์เพื่อทำให้บ้านเมืองเนี่ยสงบสุขเรียบร้อย
อืม ค่ะ
ดังนั้นการตีความกฎหมายเนี่ยถ้ามันตีความได้หลายใน คือเราไม่มีทางที่จะเอ่อเขียนกฎหมายให้ครอบคลุมไปได้ทุกอย่าง
อืมอืมอืมค่ะ
นะครับ ดังนั้นในการตีความกฎหมายเนี่ยต้องตีความกฎหมายเพื่อคุ้มครอง ประโยชน์สุขของสังคมและทำให้สังคมเกิดความสงบสุข
ค่ะ
การตีความกฎหมายใดที่ไปเอื้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งจนทำให้ผู้คนเนี่ยไม่เกรงกลัวบทลงโทษไม่เกรงกลัวกฎหมายเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการกดตีความที่ถูกต้อง
อืม อืมค่ะ
เราต้องตีความกฎหมายที่ทำให้เกิดความสงบสุขในบ้านเมืองก็คือการคุ้มครองผู้เสียหายและการเยียวยา
อืม
จิตใจของผู้เสียหายครับ
ค่ะ ครบถ้วนเช่นเคยนะคะ กับรายการแต้มต่อนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ก็คือคืนวันนี้ รายการแต้มต่อมีช่วงใหม่ค่ะ ที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายประเด็นทางสังคมที่ควรจะต้องรู้กับช่วงที่ชื่อว่าไม่รู้ต้องรู้นะคะ โดยมีผู้การแต้มจะมาพูดคุยให้ฟัง เดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงหน้ากับช่วงไม่รู้ต้องรู้ค่ะ กลับมาพบกันในช่วงใหม่ของรายการแต้มต่อค่ะ ชื่อช่วงไม่รู้ต้องรู้ที่มาของช่วงนี้คือยังไงคะผู้การแต้ม
คืออย่างนี้ครับในรายการแต้มต่อเนี่ยเราบอกอยู่แล้วว่าคุยดีมีสาระ
ค่ะ
ดังนั้นในช่วงท้ายรายการทุกครั้งนะครับเราจะมีการมาให้ความรู้กฎหมายให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนไทยเนี่ย เขาบอกว่าต้องรู้กฎหมายแต่แท้ที่จริงแล้วทุกคนไม่รู้กฎหมายแล้วครับ
อ่า อืม
เพราะกฎหมายมันเยอะมากเราจะมาให้ความรู้
อืม
ในเรื่องกฎหมาย ทีละวันทีละข้อหา นะครับแต่วันนี้
เอาเรื่องอะไร
เราจะมาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเสียภาษี
อ่า
เพราะตอนนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาว่าในโซเชียลว่าคนที่เอาโซเชียลมาทำมาหากินเนี่ย
อืม
มีการเสียภาษีหรือเปล่า
ค่ะ
นะยูทูบเบอร์ต่างๆโดยเอาความอ่อนด้อยหรือความเจ็บปวดสังคมมาสร้างคอนเทนต์
อืม ค่ะ
แล้วมาหารายได้กันแล้วมาเสียภาษีหรือเปล่า
ค่ะ
วันนี้ผมเลย ให้อาจารย์อุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
มาตอบเรื่องการเสียภาษีว่าบุคคลมีหน้าที่เสียภาษีอย่างไรผมอยากจะให้อาจารย์อุ๋ยพูดให้กับพี่น้องประชาชนทราบครับ
ค่ะ
ครับก็ขอเริ่มเลยว่าอ่ะภาษีเนี่ยคืออะไร
อา อา
ภาษีก็คือเงินที่รัฐเนี่ยเก็บจากประชาชนเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ
นะครับ จ่ายเงินเดือนเจ้าหน้าที่รัฐสร้างถนนหนทางสร้างสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็คล้ายๆกับเราจ่ายค่าส่วนกลางให้หมู่บ้านนะฮะหรือคอนโด
ก็แสดงว่าทุกคนถ้าได้รายได้มาจะต้องเสียภาษีใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับมีรายได้หนึ่งบาทสองบาทสามบาทก็มีหน้าที่นะที่จะต้อง
ครับ
ค่ะ
ยื่นแบบแสดงรายการแล้วก็เสียภาษีตามเกณฑ์
เขาคิดคำนวณยังไงครับว่าทำไมเราจะต้องเสียภาษีเราเอารายได้มาหักรายจ่ายหรือยังไงล่ะ
ค่ะ
อาจารย์อุ๋ยลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
วิธีการคิด
ก็ขอเริ่มที่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นภาษีที่น่าจะเรียกว่าฐานภาษีกว้างที่สุด
อืม
นะมีผู้ที่เข้าเกณฑ์เสียภาษีมากที่สุดนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือบุคคลทั่วไปที่มีเงินได้นะครับไม่ว่าประเภทใดชนิดใดถ้าไม่มีกฎหมายยกเว้นให้แล้วก็อยู่ในข่ายจะต้องเสียภาษี
ค่ะ
นะครับ
ก็แสดงว่าเราเราได้เงินมา ทุกคนต้องเสียภาษีแต่นี่พอทุกเมื่อผมเนี่ย มีรายได้เงินมาและผมก็มีรายจ่ายด้วย แล้วผมจะทำยังไงอ่ะผมมีทั้งมีรายได้และรายจ่ายแล้วเขาจะเอาเงินส่วนไหนที่ผมจะต้องไปเสียภาษีครับ
ก็ตอนแรกเรามีรายได้ภาษากฎหมายภาษีเขาเรียกว่ากฎเงินได้พึงประเมินก่อนเมื่อมีเงินได้พึงประเมินเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็สามกฎหมายก็อนุญาตให้หักค่าใช้จ่ายได้ไม่ว่าจะเป็นหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาหรือว่าหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับซึ่งกฎหมายก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับ
ก็แสดงว่าเราเอารายได้ มาหักรายจ่ายส่วนที่เหลือ คือเงินที่จะไปขอลดหย่อนภาษีพูดง่ายๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ก่อนที่จะ ก่อนที่จะถึงต้องมีค่าลดหย่อนก่อนค่าลดหย่อนเช่น
ครับ
มีคู่สมรสต้องเลี้ยงดูมีบุตรมีบิดามารดามีผู้ทุพพลภาพที่เราต้องดูแลหรือว่ามีเอาเงินไปบริจาคมูลนิธิ อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าซื้อกองทุนก็สามารถเอามาลดหย่อนได้เมื่อหักลดหย่อนแล้วก็เหลือเงินได้สุทธิ
ค่ะ
เอาไปเสียภาษี
ค่ะ
แต่นี้
ใช่ครับ
ถามว่ามีเกณฑ์ไหมครับว่าอันไหนจะต้องเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่
ก็
เอาแค่ความรู้ของชาวบ้านอยากจะรู้เนี่ยครับ
ครับ ยกตัวอย่างเงินได้สุทธิ สามแสน ถึง ห้าแสน บาทนะต่อปีนะครับอัตราภาษีก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสิบ
อืม
นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเขาเรียกอัตราก้าวหน้าก็คือยิ่งมีเงินได้มากก็ต้องยิ่งเสียอัตรามากขึ้นนะ
ค่ะ
ฐานสุดท้ายก็คือห้าล้านบาทขึ้นไปต่อปีก็เสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมค่ะ
ครับและถ้าเกิดว่า ผมมีรายได้ไม่ถึงเนี่ย ผมจะทำไงจะต้องแจ้งสรรพากรไหมจะแจ้งแบบรายการอะไรไหมครับถ้าผมไม่
อืม
รายได้ไม่พอถึงที่กฎหมายกำหนด
ก็แนะนำให้ยื่นแบบดีกว่า
อืมค่ะ
นะให้ยื่นแบบให้สรรพากรดีกว่าเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับยื่นออนไลน์แล้วทางระบบเนี่ยทางระบบออนไลน์เนี่ยเขาก็จะแจ้งมาเลยว่าคุณมีหน้าที่ต้องเสียเสียเท่าไหร่สามารถหักอะไรได้บ้างหักลดหย่อนเท่าไหร่หัก ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ติ๊ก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 ไปแป๊บเดียวเสร็จครับ
อืม ค่ะ
แล้วถ้า
สบายใจ
ผมไม่เสียล่ะ
นั่นน่ะสิ
ผมไม่เคยเสียไม่เคยแจ้งแบบรายการเนี่ย
ค่ะ
ผมจะมีความผิดไหม
อา
ก็
และจะต้องรับโทษอะไรครับ
ก็มีความผิดไล่ตั้งแต่เบี้ยปรับนะโทษปรับนะครับหนึ่งหรือสองเท่าของภาษีที่จะต้องชำระแล้วก็เงินเพิ่มอีก
อาค่ะ
นะครับเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่มนะแล้วก็ถ้าถึงขั้นว่าหลีกเลี่ยงหรือไม่จ่ายเลยเนี่ยก็มีโทษถึงจำคุกนะครับตั้งแต่เรียกว่าสามเดือนถึงเจ็ดปีบวกเบี้ยปรับและเงินเพิ่มด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตายตายแน่อย่างนี้ตายแน่คนที่หลีกเลี่ยงภาษี
<laughs>
และสุดท้ายผมอยากจะถามอาจารย์ครับ และถ้าบางคนสร้างหลักฐานเท็จ
อา เท็จ อืม หลบเลี่ยง
หลบเลี่ยงภาษี
ค่ะ
จะต้องมีโทษยังไงครับอาจารย์
ก็นอกจากจะติดคุกฐานเลี่ยงภาษีแล้วก็ยังติดคุกฐานปลอมเอกสารด้วย
อืม
ครับก็เบิ้ลเข้าไปอีก
ดังนั้นพี่น้อง ครับพี่น้องประชาชนครับนี่คือหลักการง่ายๆในการคิดคำนวณหรือการเสียภาษีและเป็นหน้าที่ของทุกคนครับถ้าไม่เสียหลีกเลี่ยง และ โกงในการเสียภาษีจะต้องรับโทษครับ
ค่ะ
ตายแน่ครับ
ฟังผู้การแต้มกับฟังอาจารย์อุ๋ยแล้วเดี๋ยวกลับไปต้องไปดูเลยนะคะ ว่าที่ผ่านมามีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็ต้องรีบยื่นให้ทันวันที่ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และนี่คือรายการแต้มต่อกับช่วงใหม่ ไม่รู้ต้องรู้ ติดตามรายการแต้มต่อคุยดีมีสาระได้แบบนี้ทุกคืนวันศุกร์นะคะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วพบกับพวกเราได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้เราสามคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์หลุย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ปูครับ